สวัสดีค่ะ พบกับทรายจาก amSiNE Channel ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องสายต่อสู้นะคะ สายต่อสู้เนี่ยจะเก็บของอะไรได้บ้างนะคะ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงกันนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปของทรายค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะ ขอเก็บตกจากคลิป ล่าสุดก็คืออ่าวิธีเก็บเพชรในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ละกันเนาะ ขอเก็บตกในสายต่อสู้บ้างนะคะ อันนี้ก็จะมีคอมเมนต์จาก คุณอะไรนะ ชื่อ Dragon City ไทยปะ ก็คือมาคอมเมนต์ว่า เอ้ย เราแบบมีกิจกรรมที่สามารถเก็บเพชรได้อีกก็คือเป็นภารกิจของ clan นะคะ แล้วก็มีตัวสายต่อสู้ แต่ว่าภารกิจของ clan ตอนนี้มันไม่มีให้เก็บเพชรไง แต่อันนั้นอ่ะก็ได้เยอะอยู่ ถ้าสมมติว่าทำภารกิจได้เยอะนะคะ แต่ว่าวันนี้ขอมาพูดถึง Battle ละกันเนาะ สำหรับลีกนะคะ ลีกอะไม่เคยมาพูดแบบโฟกัสอะไรแบบเป็นเรื่องเป็นราวนักเท่าไหร่นะคะ อันนี้ทรายก็จะมา เนี่ยไล่กันว่าเราอ่ะจะได้เพชรเท่าไหร่จากการเคลียร์ map นะคะ ปกติแล้วอ่ะเวลาที่เราสู้ได้ทั้ง map นะคะ หรือว่าทั้งแผนที่เนี่ย มันจะได้รางวัลสาม ซะส่วนมาก แต่จริงๆแล้วเราสามารถกดเข้าไปดูได้นะคะ ว่าจริงๆแล้วเราจะได้ อ่าเพชรจำนวนกี่เม็ด ใน ลีกต่อๆไป เพราะว่า map แต่ละอันเนี่ย ถ้าเราแบบเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ มันไม่ใช่ว่าเราจะได้สามตลอดไง มันจะได้สี่อ่ะห้า แต่ว่ามันก็ต้องดูว่าเราอยู่ที่ลีกที่เท่าไหร่นะคะ ถ้าดูเลขแล้วตอนนี้ทรายอยู่เลขที่ ห้าสิบหกทับสี่ร้อย นะคะ เพราะฉะนั้นลีกเนี้ยคือลีกเกือบระดับแบบยังไม่ถึงร้อยเลยใช่ปะ อ่ะ ถ้าขึ้นไปดู <laughs> สกอร์เยอะจังเลย ขึ้นไปดูก็คือลีกอ่ะมันประมาณร้อยหนึ่ง เนี่ยจะได้สี่เม็ด ต้องขึ้นหลักร้อยนะคะ ตอนนี้ทรายเพิ่งอยู่ห้าสิบกว่าๆ คือเป็นสายไม่ต่อสู้อย่างที่บอก นี่เราอยู่แค่ตรงนี้เอง เพราะฉะนั้นเพชรที่ได้นะคะ จะเป็นจำนวนสามเม็ด บวกกับมีอาหาร พันห้าร้อย แบบไม่ดูโฆษณานะ แต่ถ้าแบบดูโฆษณาเนี่ยมันจะได้ทั้งหมด หมื่นห้าพัน โอเค เดี๋ยวเราจะไปเคลียร์ map กันนะคะ เพราะว่าการต่อสู้หนึ่งครั้งเนี่ยมันได้สาม คราวนี้ทรายเหลือคู่ต่อสู้อีกสาม ที่นะคะ ก่อนที่เราจะไปสู้แล้วก็อย่าลืมกดเสาที่ชื่อว่า จำได้ไหม เสานี้เราจะพูดตลอดถ้าสมมุติว่าเราจะไปสู้นะคะ อ่ะ มีคลิปเป็นเรื่องเป็นราว อันนี้ก็คือเสาวินสแตนนะคะ ที่จะ boost damage ได้เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกการต่อสู้นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวแปะคลิปด้านขวานะ แล้วไปดูอันนั้นละกันนะคะ เอ่อ หลักๆก็ใช้เสานี้ก่อน เลือกทีม ทีมอันเนี้ยทรายจะเซตทีมอันนี้ไว้นะคะ เป็น default ของทรายอยู่ แต่ว่าถ้าใครอยากเปลี่ยนตัวก็เปลี่ยน อ่ะ ไปที่ด้านซ้าย อันนี้ก็สบายๆตี cri ด้วย เอ๊ะทำไมไม่มี sound ในการตี critical นะ ทรายจะชอบใช้ตัวลมขึ้นหน้านะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่คู่ต่อสู้อ่ะมันจะ ไม่ได้แบบตี critical ลมได้ง่ายขนาดนั้น เพราะบางทีคู่ต่อสู้อ่ะไม่ค่อยมีใช้ธาตุลมที่เป็นธง อ่าเขาเรียกอะไร ไม่มีส่วนประกอบของธาตุลมเท่าไหร่ เราก็คอยสังเกตแหละ แต่ว่าถ้ามีก็คือเซอร์ไพรส์ <laughs> ก็จะตีน้อง อ่าไฮ Ethereal เราแบบตี critical นะคะ แต่ตอนนี้มันไม่มีไง ทรายก็เลยจะเรียงธงที่เป็น อ่า เรียงมังกรที่มีธงหน้าเป็นลมไว้ก่อนนะคะ ซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยการโจมตีเนี่ยไม่แน่ใจ คือเราบางทีเราก็ได้ สู้ก่อน บางทีเขาก็ได้สู้ก่อนเนาะ มันน่าจะสุ่มแหละ ก็เลือกตัวที่มี critical เนาะ จำได้ไหม Primal แพ้อะไร Primal แพ้ Legend นะคะ อันนี้ก็มีคลิปแล้วสำหรับการต่อสู้อ่าธาตุหลักๆ ไม่ว่าจะเป็น Pure แพ้อะไร Legend แพ้อะไร Primal แพ้อะไรเนาะ เดี๋ยวจะพยายามทำ อันนี้ Pure แพ้อะไรอะ จะพยายามทำแบบคลิปให้มันทุกธาตุละกัน ยังไม่ได้ตามเก็บนะคะ หลักๆก็จะใช้ธาตุที่ อ่า ที่จะเจอบ่อยๆก่อน อย่างเช่น Legend เนี่ย อย่างเงี้ย อันเนี้ย Pure ตี Legend คูณสอง อันนี้ก็เป็นธาตุเก่าแก่เนาะ แต่ว่า Primal เนี่ยเป็นธาตุที่เกิดขึ้นในตอนหลังนะคะ ซึ่งจะทำให้ อ่า เหมือนมาล้มกับ Pure อ่ะ เพราะปกติ Pure มันแข็งแกร่งใช่ปะ ไม่มีอะไรตี critical ได้ก็ Primal มาตี Pure ที อ่า จะจบแล้ว เหลืออันสุดท้ายนะ ถ้าใครอยากได้อาหารเยอะก็ไปดูโฆษณา มันจะมีบอกใช่ปะ ถ้าดูโฆษณามันจะได้มากกว่า พันห้าร้อย แต่ว่าอันนี้ทรายไม่ได้ดู เพื่อความรวดเร็ว อันนี้เป็นตัวไททัน ซึ่งไททันน่ะจะมีพลังบล็อกหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าตีครั้งแรกมันจะไม่เข้า แต่ถ้าใช้แวมไพร์เหมือนจะตีเข้านะ ทรายไม่มีแวมไพร์อย่างที่บอกคือแบบ เออ ก็เลยยังไม่ได้มา แบบลองตีว่ามันตีเข้าแบบยังไงนะคะ แต่ว่าก็มี น้องมาเคยคอมเมนต์แหละ ว่ามันตีเข้าได้โดยที่ทะลุเกราะไปได้นะคะ เดี๋ยวถ้ามีเมื่อไหร่จะเอามา เอ่อ รีวิว วันนี้จะไททันสามอันไหม <laughs> ไม่ ที่แรกนึกว่าคนนี้จะไททันทั้งหมดสามอัน ปรากฏว่าสองตัวแรกเป็นไททันหมดเลย เคลียร์ map แล้วนะคะ เพราะเคลียร์ map แล้ว เพราะฉะนั้นจะได้เพชรจากที่นี่สามเม็ด อ่ะ สำหรับผู้เริ่มต้น เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะ แบบเล่นสายต่อสู้แล้วให้เพชรมันเพิ่มขึ้นเยอะๆๆๆเนี่ยก็ นี่เลย มาไล่ให้ map มันไประดับหลังๆนะคะ มากสุดตอนนี้ก็คือได้หกเม็ดนะ ก็คือตั้งแต่หลัก อ่า ลีกเลขที่สามร้อยนะคะ จนถึงสี่ อ๋อ ไม่ใช่สามร้อยสิ อ่า นึกว่าสามร้อย อ่า ตั้งแต่เลขที่สามร้อยห้าสิบป่ะ ถ้าเดาไม่ผิด อ่า สามร้อยหกสิบหกค่ะ จะได้หกเม็ด อันนี้สูงสุด อาหารก็เพิ่มขึ้นด้วย แต่อาหารเนี่ยจะเพิ่มตลอด แบบไม่ได้ เขาเรียกอะไร เพิ่มถี่มากกว่า ตัวเพชรเนาะ เพชรจะค่อนข้างอยู่นิ่งๆ อันนี้ก็เดี๋ยวน่าจะลองมาต่อสู้แล้ว เพราะไม่ได้มาดูว่าโฟกัสว่า เออ ตอนเนี้ย แบบเราอยู่ลีกเลขที่เท่าไหร่ เราจะได้เพชรเท่าไหร่แบบเหมือนไม่ค่อยสู้ไง ก็เลยแบบไม่ค่อยมาเก็บเพชรตรงนี้ แต่ถามว่าถ้าสู้บ่อยๆ เพชรอะที่เนี่ยได้เร็วอยู่นะ อ่ะ คราวนี้พอเคลียร์ map นะคะ จะเห็นว่า combat เราอะโดนเคลียร์ map แล้วเราจะสู้ได้อีกหกครั้ง เพราะฉะนั้นคือถ้าหมด map เราสู้ได้หกครั้ง แต่ถ้าไม่หมด map เราสู้ได้มากสุดแค่สามครั้ง มันจะรอ cooldown นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรา boost เสาแล้ว เราก็ใช้ให้มันคุ้ม เพราะว่าเสาอะมันจำนวนหนึ่งชั่วโมงไง อันนี้สักก็ อุ้ยจะโดนตีไหม ตีเข้าไหม โอ้ เกือบแล้ว เกือบแล้ว อ่ะอ่ะอ่ะตีไม่ค่อยเข้าแฮะ ขอเปลี่ยนไปเป็นตัว คิดว่าจะชนะปะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เป็นไร เอาตัวอื่นมารับก่อน อันดีอิกดาซิลนะคะ เป็น H ที่แบบชื่ออ่านยากมาก มัน วาย จี จี อ่ะ จำได้เลยเพราะว่าหน้าตาจะเขียวๆแบบนี้แล้วชื่อมันอ่านยากก็เลยแบบจำขึ้นใจ จบแล้วนะคะ อันนี้ชนะ ชนะแบบฉิวเฉียด เลือดเกือบหมดสามตัว อาหารทรายได้เพิ่มมาแล้วนะคะ พันหกร้อย เพราะว่าทรายเลื่อนจากเลเวล อ่า ลีกเลขที่ ห้าสิบหก เป็น ห้าสิบเจ็ด ก็เพิ่มอาหารให้แล้ว อุ้ยสายต่อสู้นี่ก็ได้ของเยอะอยู่นะ แบบถ้าดู อ่า โฆษณาเต็มๆก็คือได้เป็นหลักหมื่นเลยอาหาร ในนี้ก็ ไฟฟ้า ตี critical น้ำแบบ ถ้าทรายจำได้ปะก็คือมันไปช็อต น้ำมัน น้ำมันเป็นตัวแบบที่ทำให้ไฟฟ้ามันแบบช็อตได้อะ <laughs> ก็เลยจะจำแบบนั้น ลองหา story ในการจำว่าธงอะไรแบบตีอะไรแพ้ critical นะ เพราะบางทีแบบจะเปิดไม่ได้อะ เปิดพวกตำราพวกอะไรนะ ที่เขาแบบ hint หรือว่าไกด์ไว้อะว่าอะไรตีอะไรเงี้ย บางทีก็จำไม่ได้ ต้องเลย เขาเรียกอะไร ก็เลยหาแบบ story มาผูกนะคะ ว่าแบบต้องจำแบบ อย่าง light เนี่ยจะต้องแพ้ dark เพราะว่าอะไร แสงสว่างกับความมืดมันไม่ถูกกัน อะไรแบบเนี้ย แต่เราไม่มีความมืด ไม่มี dark ก็เลยแบบใช้ตัวอื่นตีไปก่อน อันนี้ชื่ออะไรอะ สวยดี ชื่อ Bone Keeper ผู้เก็บกระดูกเหรอ ผู้เก็บอัฐิอะไรเงี้ย จบแล้ว เย่ เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็ map นี้สู้ได้แค่นี้ เพราะว่ามันสามเนาะ ถ้าใครอยากจะสู้ต่อนะคะ ก็รออีกหกชั่วโมง หรือรอไม่ได้ใช้เพชรไปเลยแปดเม็ด แล้วก็สู้ต่อ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าแนะนำให้รอถ้าแบบรอได้เนาะ เพราะว่าได้เพชรมาแล้วก็ไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็รวมทั้งหมดแล้วก็เนี่ยแหละ map ละสาม สาม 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 อย่างเงี้ย แล้วก็สู้ไปเรื่อยๆ มันก็จะ โหวันหนึ่งก็ได้น่าจะประมาณ ห้าหก เม็ดเลยนะ ถ้าบวกรวมเสา แล้วก็ถ้าไม่รวมกิจกรรมละกัน เผื่อกิจกรรมเนี่ย อันเนี้ยแล้วแต่ว่าจะได้ดวงเท่าไหร่ แต่ว่าก็คือถ้าได้จากเสาที่ทรายบอกนะคะ เสาตัว อุ้ย นี้ หนึ่งเม็ดใช่ป่ะนี่ทรายเก็บไปแล้วนะเจเวลเลมแล้วก็ถ้าสมมติอ่ะไม่รวมกับพวกกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ดราก้อนทีวีเนี่ย อย่างน้อยวันหนึ่งก็น่าจะได้ประมาณสักอ่ะห้าเม็ดอะไรอย่างงี้เนาะ อ้อแล้วก็เดี๋ยวไปดู quest สิ quest quest มันไม่ค่อยมีของรางวัลที่เป็นเพชรอะไรอย่างงี้เท่าไหร่อะแต่ว่าก็ลองมาไล่ดูได้ค่ะ หลักๆก็มี clan ด้วยอะไรอย่างงี้ แต่ clan มันแล้วแต่กิจกรรม arena หรอ arena ก็ไปดูที่ไหนอะจำไม่ได้แฮะของรางวัลคือตรงไหนนะ โอ้ ของรางวัลอยู่ที่นี่ แล้วก็โอ้ดูกล่องนี้ได้ ไม่มีเพชรหรอ อันนี้จะเป็นโทเค็น แล้วก็ orb ของมังกร แล้วก็พวก เออนั่นแหละ ส่วนใหญ่เป็น orb ของมังกรแล้วก็โทเค็นนะคะ แบบถ้าอยู่ในลีกไหนก็จะได้โทเค็นของอันนั้นๆ จบแล้วเอ๊ะ challenge challenge อันนี้เพื่อนไม่เกี่ยว quest quest น่าจะมีแค่นี้นะ แล้วแต่ แต่ส่วนใหญ่ quest จะเป็นเก็บพวกไอเทมที่เอ่อเป็นกิจกรรมปัจจุบันมากกว่านะคะ โอเคค่ะ ก็วันนี้ไปแล้วเนาะ ขอมาเก็บตกกับการเก็บเพชรสายนักต่อสู้นะคะสำหรับใครที่ชอบการต่อสู้มากก็มาเก็บในวิธีการหลีได้นะ อันนี้ก็จะได้ทั้งอาหารทั้งเพชร แต่ทำไมมันเขียนว่าเอ่อมันมี มันมีไอ้นี่ด้วยอะทองด้วยอะแต่ทรายไม่เห็นว่ามันมีทองนะ เออ ไม่มีทอง น่าจะวาดกราฟิกเกินหรือเปล่า เพราะว่ามันมีแค่เพชรกับอาหารรัวๆเลย สำหรับคนที่เริ่มเล่นนะคะ สตาร์ทมาก็สามเม็ดเลยอ๋อ นี่ไง สตาร์ทมาสามเม็ดแล้วก็ได้ทองอีกห้าร้อยอ่า แล้วหลังจากนั้นเคลียร์ลีกสองก็จะเริ่มเป็นอาหารแหละ เพราะฉะนั้นก็คือเก็บได้จากที่นี่แหละ ทั้งอาหารทั้งเพชรนะคะ แต่ว่าทองมันได้แค่เส้นแรก แต่เอาจริงๆก็คือเก็บอาหารมันดีกว่าอยู่แล้ว เพราะว่าทองมันผลิตได้เรื่อยๆ แต่ว่าอาหารเนี่ยกว่าจะผลิตได้มันต้องใช้เวลาเนาะ แล้วก็ต้องเก็บจากอีเวนต์มันถึงจะได้มากๆ เพราะว่าน้องมังกรก็ต้องกินต้องใช้นะคะ ต้องโตแล้วก็จะได้เพิ่มเลือดด้วยเนาะ อันนี้ก็ไปละค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เย้